สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ไม่มีอยู่บ้าน
บ้านเราไม่มีแบบนี้นะก็เลยเอามาชิมดู
อืม มันเปรี้ยว
หวานนิดเดียว
เขาก็มีพริกเกลือให้เรา
แต่ว่าเปรี้ยวนิดเปรี้ยวเปรี้ยวออกเปรี้ยวๆค่ะ
อืม
หัวขาวนี่เปรี้ยวใช่
อุ๊ยเปรี้ยวขาวเปรี้ยว
แต่ตื่นตื่นชะตื่นเลย
เออ
แล้วใส่ม่วง
อุ้ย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  อารมณ์ดีแล้วบอกว่านี่นะลูก มังกร อุ้ย อุ้ยเอาคุยหน่อยลูกคุยหน่อย คุยหน่อยครับคุยหน่อยครับผม คุยหน่อยครับผม คุยหน่อยครับ โอ้โอ้อย่าคุยทำปาก งึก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  อุ้ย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  อุ้ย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 อ่ะดีครับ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  อ่ะดีครับ ได้ยินได้ยินค่ะพบกับช่องแม่กกอกตอนนี้เราก็ ตื่นมาชมบรรยากาศนะคะ เอฟ ซี บุญจินดารีสอร์ท หลับสบายนะคะ อากาศดีมากเลย ไม่ไม่ได้ว่าหนาวเท่าไหร่เนาะที่นี่สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านด็อกเตอร์
ฮะ
โอ้อันนี้ออกดอกแล้วนะคะอันนี้อะไรนะงาช้างสวย
ต้องปลูก
โอ้โห
ความเคยชินแล้ว
นี่นะคะโอ้โห พวงมาลัยของเราร้อยเมื่อคืนนี้ <laughs> ได้เท่าไหร่นะ ห้าสิบสามพวง
ลุกมาฉีดน้ำให้ตั้งแต่เช้า
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย เพื่อนลูกมาฉีดน้ำให้แต่เช้าเลย อืมงามมาก อืมระบบน้ำ ต้นไม้อุ้ยปลาอะไรเนี่ยหางนกยูงบ่
เห็นอยู่ปะ
เห็นนี่ยุบยับยุบยับอยู่
มืด
โอ้สวยอยู่นะนี่มีสีส้มส้ม สวย เพิ่นจัดได้งาม เนาะ ปลาคาร์ฟด้วยเหรอคะ
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
โอ
ปลาคาร์ฟปลาขม
้ ปลาคาร์ฟ
โอ้
นี่ไงปลาคาร์ฟน่ะ โอ้ย อุ้ยสวยนะ
ก็ตัวโตใช่เนาะ
เพื่อนเลี้ยงก็งามนะนี่
ตายยกบ่อตรงนี้ อยู่ๆตาย
อ๋อค่ะ
ตายยกเลยก็เลยเอามาไว้ตรงนี้
เออ สวยแล้วค่ะตรงนี้ ระบบน้ำหมุนเวียนดี
เลยครับ
นี่นะคะ พอนิ่มมาดู โอ้โห น่าทานมากเลยนะคะนี่ มีขนมปังด้วยนะนี่ โอ้โห มีแยมมีอะไรด้วย ขนมปัง โอ้ เพิ่นทำได้สวยงามมาก กล้วยหอม ส้มนะคะ
แตงโม
องุ่น โอ้
แตงโม
แตงโมด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยมากิน โอ้ย น้ำก็มีนะนี่ อันนี้น้ำอะไรคะนี่
มีน้ำส้มน้ำส้มกับน้ำมะขามป้อมครับ
น้ำส้ม โอ้
น้ำมะขามป้อมนี่จะมีที่นี่ที่เดียว
โอ้ ค่ะ
หาหาซื้อไม่ได้ไม่มีขาย
โอ้
<laughs> มีทำที่นี่ที่เดียวครับ มะขามป้อมสดๆเขาเอาเอามาทุบให้มันแตก แล้วก็เอามา อ่าทำให้มันใส่ใส่ให้มันมีรสหวานอะไร
โอ้ ค่ะ
แก้ แก้ไอแก้ชุ่มทำให้ชุ่มคอแล้วก็แก้ไอ
ค่ะ
ถ้าถ้าสาธารณสุขนี่เขาเขาจะเอาไปทำไอ้เป็นยาแก้ไอนะฮะยาแก้ไอน้ำมะขามป้อม
แก เพิ่น โอ้ เห็นอยู่ค่ะเนาะ ที่เขาเองนะขายอ่ะ
ครับ เห็นอร่อยนะครับลองดู
ค่ะเดี๋ยวจะชิม
ลองชิมดู อร่อย
มีครบหมดเลย
แล้วก็ถ้าไม่กินที่นี่นะไปหากินที่อื่นไม่มีนะครับเพราะมันไม่มีขาย
ค่ะ <laughs>
ต้องไปทำเอง
นี่นะคะ บ้านพักบุญจินดารีสอร์ท เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่เราได้มาพักตรงนี้ มีหลายหลังมากนะคะ แต่ละหลังก็จะมีชื่อด้วยนะคะ
คืนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
คืนที่สามใช่ไหม
คืนที่สามแล้ว
คืนที่สามแล้วค่ะ เอฟ ซี เราพักเบอร์หกนะคะ นี่ มีบ้านดาวพระศุกร์นะคะ นี่ โอ้โห มีชื่อด้วยนะคะ แต่ละหลัง อันนี้บ้านดาวพฤหัส โอ้ ไปยาวไปถึงนู่นนะคะ เดี๋ยวพ่อนิ่มว่าจะไปหาเลาะก่อน มีตลาดหน้าปากซอยไหมนี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูตลาด แถวนี้นะคะ ใกล้ๆที่พัก
มีหลังใหญ่
หลังใหญ่มากอันนี้
ต่อสี่คน หกสิบเจ็ด ทับยี่สิบสาม หมู่แปด
อืม อุ้ยนก นี่นะคะ มาดูตลาดโอ
อ้าวเบิ่งโลดเบิ่งโลด
้
<laughs> ว่าอีสานไทยบ่
ได้ค่ะได้ได้ เพราะอีสานได้
<laughs> ข่อย ข่อยก็ว่าอีสานเด้แต่ข่อยคนพิษณุโลก
อ๋อ
อืมพิษณุโลกว่าอีสานได้ <laughs> ข่อยบ้านข่อยนี่คือ คือต้นตระกูลก็มาจากโคราชคุณน่ะ
โอ้มาทางโคราช อันนี้กล้วยหอมทองของพ่อนิ่ม นี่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 
กล้วยหอมทองอันนี้ อันนี้กล้วยไอ้อหย่างก็
กล้วยหอมเนี่ย
กล้วยไข่
กล้วยไข่
อืมเดี๋ยวหา
น่ากินเนาะอันนี้เนาะ
ป้ายติดก่อนลืมเอาป้ายติดว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเพื่อนจะไปหาป้ายมาติด
เป็นหอมทองหอมเลย
อันนี้ดีกว่าเนาะพ่อนิ่ม เดี๋ยวเพื่อนจะเอาป้ายมาติด เดี๋ยวเอากล้วยหอมทองไปกิน
ขายบ่เป็น
โอ้เพิ่นปักป้ายแล้ว เออ
สี
พอซื้อนะคะนี่
ของ ยี่สิบห้ามานี่
อ๋อค่ะ อันนั้นสุกงอมกินแล้วยิ่งหวาน
หวาน หวานอร่อย อันนี้ก็ยี่สิบบาท คู่
หึอะไรคะนั่นน่ะ
คู่
เดี๋ยวไปดูก่อน เพิ่งเคยได้ยิน
เอออันนี้ก็จะอมเปรี้ยวอมหวานจ้ะ
ชมพู่อะไรคะนี่ โอ้ มีหลายสีมากเลย
จ้ะสีแดงขาดอีกสีหนึ่งเป็นธงชาติไทยอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อ <laughs> ขาดสีน้ำเงินเนาะ
จ้ะ
โอ้
น่ารักน่าชังมากเลย
น่ารักมาก มันพันธุ์อะไรคะนี่แบบนี้หนูก็เพิ่งเคยเห็นนะนี่
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเขาแต่ว่าคนชอบกินนะ
มาที่ตลาดเนาะ
จะอมเปรี้ยวอมหวานเอาไปล้างๆแล้วก็จิ้มพริกเกลือกินอย่างนั้นเลยจะอมเปรี้ยวอมหวานอร่อย
อือหือ เพิ่งเคยเห็น
ลูกมันก็จะขนาดนี้เลยบ่
น่ารักเลยเนาะกระจุม
ไม่โตกว่านี้บ่
ไม่ไม่โตแล้วค่ะคราวนี้เลย
กระจิ๋ม เท่านี้เลย
ยี่สิบบาทต้องลองไปซื้อกินดูแล้วจะติดใจ
นี่ ต้องลองเอาไปกินดูพ่อนิ่ม
แล้วจะติดใจ
ไม่ ซื้อลองดูสินะไปให้เพื่อนๆกิน
เออ เอาไปล้างๆน้ำอย่างเดียวแล้วก็กินอย่างนั้นเลย
เอาเอาลองดู เอาลองดูเอาไปให้น้องเมย์ชิมดูสิ
อ่าหิ้วไปอย่างนั้นเลยค่ะ หิ้วไปเอายางออกก็หิ้วสะดวกดีหรือไม่จะหิ้วอย่างนั้นก็ได้
เอาเอายางไว้เลย
เอออย่างนั้นนะเขาเราล็อกเขาไว้เพื่อไม่ให้เขาแตกกระจาย
นี่เดี๋ยวมาเอากล้วยด้วย
จ้าขอบคุณค่ะ
เอากล้วย เอากล้วยอะไรนี่
อืม
เล็กๆนี่บอกหรือจะเอาแบบนี้
อืม
แบบไหนก็ได้
เลือกเลย มะละกอก็หวานหวานนะพร้อมบริการปอกให้ด้วยนะมะละกอ
เอาอันนี้นี่ มันลูกละคำนี่เนาะพ่อนิ่ม
อืมเอาคำละลูกลูกละคำ
อืมคำละลูก ลูกละคำ อันนี้เหรอ
อือจากสามสิบจ้ะเมื่อวานนี้ขายสามสิบอยู่
เอานี้ค่ะ
แต่วันนี้เปลี่ยนใจขายยี่ห้าละ
โอ้สวยมาก
ค่ะสวยฮะ ตอนตังให้
นี่นะคะ มาส่องเรือนรับรองน้องมังกรมิเกลนะคะ เอฟ ซี โอ้ยดวงอาทิตย์ขึ้นละ ตอนนี้หลังคาเรียบร้อย โอ้โห งานเดินเร็วมากเลย มะม่วงดกมากค่ะ มะม่วงสามฤดู นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ